สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ้ามื้อนี้คนบ้านจานได้ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเว้าหลายเนาะพี่น้องจ้า คึดอยากไหมพี่น้อง จัดจัดเนาะจ้ะซีมน้ำก่อน นัวแห้งพี่น้อง แซ่บหลาย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มือหยุม กะหล่ำพี่น้อง กินข้าวปุ้นถ้ามันเข้ากันคัก ใบโหระพาพี่น้อง หอมหอมกินกับข้าวปุ้นพี่น้องลองเบิ่งเด้อแซ่บ เว้าผิดพี่น้อง ใบกะเพรา บ่แม่นใบโหระพา ใบกะเพราจ้ะ กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ ผักสะระแหน่ก็หอมแห้ง ข้าวปุ้นเป็นกิโลพุ่นล่ะพี่น้องว่า ถาดใหญ่แห้ง ยอดกฐินค่ะ กฐินริมรั้ว กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นนัวนัวพี่น้อง แซ่บแฮง กินข้าวปุ้นยามใดสู้ตายพี่น้อง แซ่บพี่น้อง